ควรทำโทษน้องหมาเวลาไหนดีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเราลงโทษน้องหมา มันคือการบรรเทาโทสะของตัวเองนะครับ ไม่ใช่เป็นการสอนให้น้องหมารู้ การที่เราจะให้หมาเขารู้ได้ว่าเขาทำผิดเนี่ยครับ เราต้องลงโทษภายใน 1 วินาที หรือว่าเสี้ยววินาทีได้นะครับ ในระหว่างที่เขาทำอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราไม่อยากให้น้องหมาเรากัดรองเท้า สมมติว่าเขากำลังจะอ้าปากแงบอยู่เนี่ย เราตะโกน <coughs> หรือว่าเราทำเสียง <coughs> อะไรก็ว่าไป น้องหมาเขาเข้าใจว่าการกัดรองเท้าเนี่ยเป็นที่มาของการโดนดุนะครับ อันนี้เขาเข้าใจได้ เขาสามารถสอดคล้องได้ แต่สมมติว่าเขากัดรองเท้าไปแล้วเนี่ย รองเท้ามันขาดเรียบร้อยแล้ว แล้วอยู่ดีๆเราไปเห็นรองเท้าที่ขาด เราหยิบรองเท้ามาแล้วเราฟาดน้องหมาไปเนี่ยครับ น้องหมาเขาไม่สามารถสอดคล้องได้ เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดไปแล้ว สิ่งที่เขารู้คือต่อไปเวลาเจ้าของจับรองเท้า มันแปลว่าเขาจะโดนฟาด ต่อไปเขาจะเป็นหมาที่กลัวเจ้าของมากกว่าเป็นหมาที่เข้าใจว่าการกัดรองเท้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะลงโทษสุนัขได้เฉพาะเวลาที่เราเห็นเหตุการณ์ทันเวลานะครับผม